เปิดกระสอบ Wrangler ต่อเลยค่ะทุกคน รายการนี้นะคะ Wrangler Jeans ของผู้หญิงนะคะทุกคน ไม่ได้เปิดกันนานมากแล้วนะคะ เพราะว่าสินค้าไม่ได้มีเข้ามาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ กระสอบ Wrangler ผู้หญิงนะคะ กระสอบนี้ที่เราเปิดกันนะคะทุกคนมี Levi's Big E อยู่ในกระสอบด้วย นอกจากจะมี Levi's Big E ปนอยู่ในกระสอบแล้วนะคะทุกคน ยังมี Wrangler ผู้ชายปนอยู่ในกระสอบนี้ด้วยนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบ ตัวเลยทีเดียว Wrangler ป้ายหนังคาวบอย Wrangler งาน ยู เอส เอ Vintage Wrangler ป้ายใหญ่ ยู เอส เอ นะคะ นี่ก็ผู้ชายค่ะทุกคน นี่ก็ผู้ชาย ตัวนี้ก็ใช่ค่ะทุกคนคะไซส์สวยมากนะคะ
Wow.
ไซส์สวยมาก ตัวนี้ก็ใช่ค่ะ โอ้ยดูสิ Wrangler ผู้ชายมีปนในกระสอบผู้หญิงอะอะถ้าเปิดมาแบบนี้นะคะทุกคนนำไปคัดแยกได้เลยนะคะ ไปคัดแยกได้เลยตัวไหนที่เป็นงานผู้ชาย เราสามารถที่จะขายเป็นงานของผู้ชายได้เลยนะคะ ทรงของ Wrangler นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ขากระบอกตรง boot cut กระบอกใหญ่นะคะ น้อยมากที่เราเจอขาเดฟนะคะ แล้วก็สไตล์ของ Wrangler ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเอวกลางนะคะ เอวกลาง เอวต่ำ จะไม่ค่อยมีเอวสูงนะคะทุกคน นี่ตัวนี้น่าจะเป็นงาน ยู เอส เอ นะคะ ตัวนี้นะ นี่ผู้ชายนะคะ สไตล์ขาดคือเปิดกระสอบมาแล้วเดิมๆเลยอ่ะอ๋อนี่นะคะ สีเข้มๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอวกลาง ซึ่งกระสอบ Wrangler ของผู้หญิงนะคะทุกคนนานๆถึงจะมีเข้ามาในแต่ละครั้งก็จะมีมาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กระสอบเท่านั้นนะคะ ทางร้านก็เลยไม่ได้เปิดรีวิวนะคะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยมีเข้ามาประมาณ สาม กระสอบนะคะ และลูกค้าถามหารีวิวกันเยอะมากเลยค่ะ เราเลยมาเปิดรีวิวให้พี่ๆทุกคนได้เห็นกันนะคะว่ากระสอบ Wrangler ของผู้หญิงนะคะ งานในกระสอบจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ โดยรวมแล้วผ้าสะอาดค่ะ ไซส์สวยนะคะผ้าสะอาดไซส์สวย งานก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะคะ เพราะว่ากระสอบ Wrangler ของผู้หญิงราคาไม่ได้แรงมากไม่ได้สูงมากนะคะ ไซส์เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะในกระสอบนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด นะคะจนถึงประมาณ สามสิบหก สามสิบแปดนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจกระสอบ Wrangler ของผู้หญิงนะคะ ก็สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ทุกช่องทางของทางร้านได้เลยนะทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เราต้องแจ้งกันก่อนว่ากระสอบ Wrangler นะคะ สินค้าเข้ามาค่อนข้างน้อยนะคะ ตัวไหนที่เป็นงานผู้ชายนะคะ แบบที่ผ่านมาที่เรายกไปนะ ลูกค้านำไปคัดแยกขายเป็นงานผู้ชายได้เลย เพราะว่ากระสอบ Wrangler คาวบอยนะคะ ราคากระสอบค่อนข้างจะสูงกว่างานผู้หญิงค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราดูรีวิวกันไปเรื่อยก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ยกให้ลูกค้าดูทุกตัวในกระสอบนะคะ ผู้ชายอีกแล้ว คืองานผู้ชายออกเยอะมากค่ะ ผู้ชายออกเยอะมากเลยนะคะ ยู เอส เอ อะไรอย่างงี้โอ้โดยรวมผ้าถือว่าสะอาดนะ เปื้อนตำหนิค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดนะคะ ลูกค้าแจ้งน้องแอดมินก่อนสรุปยอดนะ กระสอบ หนึ่งร้อย พี ซี เอส ตามหน้าป้ายนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะอ่ะดูรีวิวแล้วเป็นไง เป็นไงคะ ถ้าหากชอบถ้าหากโดนนะคะ หรือรอคอย Wrangler กันอยู่ก็จัดไปจ้า พี่ๆอยากดูรีวิวรายการไหนนะคะหรืออยากให้เรามาเปิดรีวิวกระสอบรายการไหนนะคะพี่ๆสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะแจ้งพวกเราได้เลยนะคะสินค้ารายการไหนที่ยังมีว่างอยู่นะคะเราจะรีบมาทำรีวิวเปิดกระสอบให้พี่ๆดูกันทันทีเลยค่ะ